สวัสดีค่ะ วันนี้วิจะพามาทำมันเทศเชื่อมเนื้อหนึบหวานอร่อยราดด้วยน้ำกะทิเข้มๆมันๆเดี๋ยวเรามาเริ่มทำไปพร้อมๆกันเลยนี่ค่ะวิก็มีมันเทศนะคะเป็นมันแครอทค่ะแล้วก็มันม่วงน้ำหนักรวมกันอยู่ที่หนึ่งกิโลกรัมอันนี้ล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะมันจะมีเศษดินอะไรเราก็ขัดๆออกค่ะก็ให้เราปอกเปลือกนะคะ แล้วตรงไหนที่มันเป็นแมงเนี่ยก็ให้เราตัดทิ้งออกไป ปอกเสร็จเรียบร้อยแล้วหัวเล็กๆแบบนี้ไม่ต้องหั่นนะคะเอาลงไปแช่ในน้ำปูนใสได้เลยอันนี้หัวใหญ่เราก็หั่นเขาซะหน่อยค่ะหั่นเฉียงๆแบบนี้นะ เนี่ยค่ะแค่นี้แหละ เราจะแช่ไว้ในน้ำปูนใสแบบนี้เป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงค่ะเราแช่ก็เพื่อที่จะให้เวลาเราเชื่อมนานๆเนี่ยผิวของมันจะได้ตึงนะคะจะได้ไม่เละค่ะแช่น้ำปูนใสครบเวลาแล้วเราก็มาเริ่มเชื่อมกันเลยนะคะตั้งกระทะใส่น้ำตาลทรายลงไปสี่ร้อยกรัมเกลือป่นครึ่งช้อนชาน้ำเปล่าหนึ่งลิตร จุดไฟค่ะใช้ไฟกลางรอให้น้ำตาลละลายลงไปหมดแล้วก็น้ำเดือดขึ้นมานะคะไม่ต้องคนตอนนี้น้ำตาลละลายหมดแล้วและน้ำเดือดขึ้นมาแบบนี้แล้วนะคะให้เราเบาไฟลงค่ะเราจะใช้ไฟกลางค่อนอ่อนในการเชื่อมมันแล้วก็เอามันมาเลยนะคะอันนี้ก็คือน้ำปูนใสที่เราแช่ไว้นั่นแหละค่ะหยิบมันใส่ลงไปได้เลย ไม่ต้องล้างนะคะน้ำปูนใสเนี่ยไม่ได้มีอันตรายอะไรเลยจริงๆแล้วเขาเป็นส่วนผสมในขนมเปียกปูนด้วยซ้ำไปค่ะเราจะต้มไว้ในไฟกลางค่อนอ่อนแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะจนกว่าน้ำเนี่ยจะงวดลงกลายเป็นน้ำเชื่อมในระหว่างที่น้ำเริ่มงวดลงอย่างนี้ถ้าเราอยากกลับมันก็สามารถกลับได้นะคะนี่ค่ะค่อยๆพลิกกลับได้เลยแต่อย่าคนนะเพราะว่าการคนเนี่ยจะเป็นการไปส่งเสริมให้น้ำเชื่อมของเราเนี่ยมีเกล็ดน้ำตาลค่ะ ตอนนี้น้ำเชื่อมของเราก็เหนียวเต็มที่แล้วนะคะรวมระยะเวลาตั้งแต่ลงมันเนี่ยทั้งหมดห้าสิบนาทีค่ะอ่ะความเหนียวเนี่ยก็สังเกตได้จากฟองที่ละเอียดยิบอย่างนี้นะคะก็คือว่าเหนียวเต็มที่แล้วตักดูก็ได้ค่ะเนี่ยค่ะนี่เหนียวแล้วนะคะห้าสิบนาทีอ่าพอเหนียวเต็มที่แล้วให้เราบีบมะนาวลงไปค่ะหนึ่งซีกมะนาวเนี่ยจะช่วยให้น้ำเชื่อมไม่ตกผลึกเป็นเกล็ดน้ำตาลค่ะเพราะว่าเวลาที่เราเสร็จออกไปแล้วใช่ไหมคะอยู่เป็นเวลานานนั่นแหละค่ะน้ำเชื่อมก็จะใสตลอดเลยบีบมะนาวลงไปแล้วปล่อยให้เดือดสักประมาณหนึ่งนาทีก็ปิดแก๊สได้ค่ะ พอปิดแก๊สแล้วฟองก็หายไปนะคะฟองยุบลงไปเราก็จะเห็นน้ำเชื่อมที่เหนียวเหนียวแบบนี้เลยค่ะนี่น้ำเชื่อมเหนียวสีสวยเลยเป็นสีของมันม่วงนะคะยกลงไปพักค่ะแล้วก็ทำในส่วนของกะทิเพื่อโรยหน้า ตั้งหม้อนะคะยังไม่ต้องจุดไฟใส่หัวกะทิกล่องลงไปสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรเกลือป่นครึ่งช้อนชาแป้งข้าวโพดหนึ่งช้อนโต๊ะหรือใครจะใช้เป็นแป้งข้าวเจ้าก็ได้นะคะคนให้แป้งละลายก่อนค่ะจึงจะจุดไฟขึ้นมาได้ ละลายแล้วจุดได้เลยค่ะใช้ไฟกลางค่อนอ่อนคนต่อนะคะอย่าหยุดมือเพราะว่ามีส่วนผสมของแป้งคนช้าๆจนกว่ากะทิจะเดือด นี่ค่ะกะทิข้นแล้วแล้วก็เดือดขอบหม้อขึ้นมาแบบนี้แล้วนะคะปิดแก๊สได้เลย อ่านี่ค่ะมีความข้นประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวรอให้อุ่นตัวลงสักนิดนะคะเราก็ตักราดกับมันเชื่อมรับประทานได้เลยค่ะตอนนี้ทุกอย่างก็เย็นตัวลงแล้วนะคะเย็นแบบสนิทเลยล่ะค่ะอ่ะเดี๋ยวเรามาตักมันเชื่อมเลย จะราดน้ำหวานนะคะเนื้อหนึบเลยค่ะแล้วก็มีผิวที่มันวาวค่ะทีนี้เราก็ราดน้ำกะทิคนทุกครั้งค่ะอันนี้เย็นตัวลงสนิทแล้วนะคะ ข้นดีมากเลย นี่ค่ะ อ่ะใช้ช้อนตักรับประทานได้เลยนะคะน่ากินมากๆเดี๋ยวดูเนื้อค่ะ โอ้โหเนื้อหนึบเลย ใช้ได้เลยค่ะ อืมอร่อยจริงๆอร่อยมากๆค่ะมันเนื้อหนึบนะคะหวานส่วนน้ำกะทิเนี่ยเค็มเข้ามาตัดรสดีมากๆนี่นะคะ มันแครอทก็เนื้อหนึบเหมือนกัน